เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันไม้ไผ่ คันไม้ไผ่ ลากแล้ว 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 เร็ว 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 มา เฮ้ย ดึงแล้ว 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 โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ย อยู่ไหนแล้ว ลุ้นมาก โอ้ย โอ้ย อยู่ไหน โอ้ย
เหมือนเริ่มเลย ทุกคนครับ มันมีตัวอะไรเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ นั่นๆๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กิ่งไม้ขยับ
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะ ปันก็มาตกปลาช่อนค่ะ โดยการใช้ตัวทากนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ปันมานะคะ ปันได้มาไม่นานนะคะ เพราะว่าเหยื่อปันเนี่ยมันหมดซะก่อน เตรียมตัวทากมาแค่ 20 ตัว วันนี้ปันก็เอามาแบบ
จัดเต็ม
จัดเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวทากหรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือแมงลิ้นหมานั่นเองค่ะ แต่ว่าเวลาเราเตรียมมาพร้อมทุกอย่างเนี่ย ปลามักจะไม่ค่อยเข้านะคะ ก็รอชมกันว่าวันนี้ปันก็เตรียมมาพร้อมทุกอย่างแล้วว่าเราดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่า
เวลาพร้อมปลาไม่ค่อยเข้า แต่ของไม่พร้อมปลาเข้าดีจังเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เป็นแบบนี้ประจำเลยนะคะ อันนี้ปันก็ทิ้งไปแล้วนะคะ เราก็มาซ้ำที่เก่านะคะ คราวก่อนก็ไม่คิดว่าปลาจะเข้าไง เอามาแค่ 20 ตัว แล้วมันก็หมด
เอามาเผื่อไว้เนาะ
วันนี้เอามาเผื่อแล้ว
ดึงเอง ดึงเอง ดึงเอง
เร็วสิ
เดี๋ยวๆ อยู่ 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 สวิง สวิงแล้วนะ เร็วๆ อ้าปากบ่อแล้ว มีอยู่ข้างๆ นะ เดี๋ยว เอ้ย
เอาไป ทุกคน ได้แล้ว นี่ค่ะปลาช่อนตัวแรกมาแล้วนะคะ ตื้อนานมากเลยนะคะกว่าจะเข้าเนี่ยแล้ว
ใส่สวยอยู่
ปันก็เลยทำเป็นไม่สนใจไปตีเหยื่อปลอมแล้วโอ้โหปลาช่อนฮุกของปันใหญ่มากแต่ว่ามันไม่โดนนะคะแล้วพอตากล้องจะเดินไปหาปันปุ๊บปลาช่อนก็มากิน เฮ้ย
ดึงเองเลย
ดึงเองเลยปันก็กลัวหลุดมากเลยกลัวพี่จะวัดอะที่จริงพี่จะต้องจับเองแล้วก็วัดก่อนใช่ไหมให้มันเข้าก่อนพี่ปล่อยให้มันอยู่เฉยๆอะ
อะไรก็ปิดลอกไปแล้วไง
ก็พี่ปิดช้าไงมันก็กลัวฮะไอ้นี่มันหลุดมันปล่อย มันจะพุ่งใส่พิ้ว ได้แล้วตัวแรก
นี่
พอเราเผลอมันก็มา
ใช่ต้องให้เผลอตอนนั่งเฝ้าทีแรกไม่มาสักตัวเลย
เฝ้าเป็นชั่วโมงแล้ว
ไม่มาเผลอแป๊บเดียวแหละมาเลย
แล้วเราก็คุยกันว่าเป็นแบบนี้จริงๆทุกครั้งที่ไปตกปลาวันแรกเนี่ยจะกินดีพอวันที่สอง บายบาย
เฮ้ยเฮ้ยขันไม่ไพ่ขันไม่ไพ่ลากแล้ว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  เร็ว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 
สวิ
อืม มา
โอ้
สูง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  เออ เว้ยเห็นขันไม้ไผ่มันสั้นยึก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  โอ้มันมากินจนได้ไอตัวที่มันคุบอยู่บ่อยๆหรือเปล่าเนี่ย จะหลุดแล้ว
แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวปันแก้ก่อน ดีนะที่ปันมัดไว้
ใช่ให้มัดไว้ไง
ถ้าไม่มัดนี่คือมีโอกาสหลุดได้อะ
เห็น คือแต่กล้อง
จำได้ไหมว่า
ขอพูดก่อนนะ เห็นกิ่งไม้มันขยับยึกยึกยึก ไม่เห็นหรอกว่ามันกินนะ
จริงเหรอ
เออ อ่ะ
เอ้ย
ใกล้หลุดแล้ว
ตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้
วิ่งตุ้มตามมาเลย
คือ อะไรนะ
<laughs> วิ่งน้ำกระจาย
ปลาบอกไม่มาแล้วไปดีกว่าเสียงดังขนาดนี้ คนบ้าที่ไหนตกปลาลงน้ำตกปลาช่อนนะ
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ปันก็เกี่ยวไว้กับตัวทากนะคะจำได้ไหมว่าเขาก่อนอะ ตรงนี้เลยอะ ตรงนี้เลยอะหลุดไป3ตัว
วันก่อนนะ
ใช่ อาจจะเป็นตัวเดียวกับอันนี้ก็ได้นะ
อืม
นี่ค่ะ
ตัวที่สองนะครับ ไปเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวทิ้งไว้ต่อนะ
เธอ ช่วยหน่อย
อะไร
ปลา โอ้ปลาตัว
ไหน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  กินแล้ว เดี๋ยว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  เออ วุ่นวายไปหมด เอา
นะ
ติด
กว่าจะเข้าแต่ละตัวนี่โหยมากองเลยอะเมื่อกี้
ดีที่กินแน่นนะ
เออใช่ ที่เมื่อกี้ ปันเห็นยืดยืดยืดแต่ว่ามันก็ไม่ดึงนะ มันเป็นแบบทีแรกเลยที่มันกินอะ
จิบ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 
ใช่ นี่ ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ นี่ ตัวที่3แล้วค่ะ
กินลึกเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ
มันไม่ดึง มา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 
มาที่เพื่ออีกแล้วครับ
ของขึ้นเลยของขึ้นเลยเธอ
มาที่เพื่ออีกแล้ว
มาที่เพอมาตอนที่ปันเล่นโทรศัพท์
เออมาที่ปันเล่นโทรศัพท์ แต่ตอนไม่เล่นก็ไม่มานะครับ ไปมาดึงออกทางขวาหน่อย เอาปักบ่อเลย
โอ้โห
จะหลุดอยู่แล้ว
เฮ้ยฮะ
จะหลุดอยู่แล้ว
เกือบหลุดเกือบหลุด เฮ้ยวันนี้ไซส์นี้เยอะนะ มา ตัวที่4แล้วค่ะ มากิน คันเดิมที่ปันเฟี้ยงไปทางนี้นี่ ไซส์นี้ ไม่เป็นไร
ปลดได้นะ นี่ตัวที่สี่นะครับ
ได้ นี่
นะจะปลดเองซะด้วย โอเคเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ เฮ้ย ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ว โอ้ยสู้เลย โอ้ยสู้จับนะครับแรงเยอะจับคนเนี้ย
แรงเยอะ คันของปันเองปันเฟี้ยงเอง
เดี๋ยว อยู่ไหน
จะไปอยู่นี่
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
อู้ อยู่ไหนไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้ย อยู่ไหนแล้ว ลุ้นมาก โอ้ยโอ้ยอยู่ไหน โอ้ย
โอ้ เหมือนเริ่มเลย โอ้ย
คันของปันเอง
โอเคโอเคคันของปันแต่ปันไม่ดูนะครับ
ปันเป็นเจ้าป่า
ปันไปตกปลามันไม่รู้
ไหนพี่
อุ้ย ดูมันดึงดิ มันค่อยๆยืบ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 
โหไซส์นี้โลครึ่งได้นะคะคิดว่า
อุ้ยหนักจัดอะ
หนักมาก
ขาไม่เตรียมไปเข้าสวิงเลย
เอ้ย
<laughs> อุ้ย
นี่ค่ะตัวใหญ่ของเรานะคะตัวใหญ่ของวันนี้ก็มาแล้วนะคะตัวใหญ่มากดู
ใหญ่จริงใหญ่เท่าหัวเลยโอ้แทบเท่าข้อมืออะ ใช้กำปั้นอะ
โหอาปลาหว่อมาเลยปันก็กลัวหลุดมือ
แล้วใช่ไหม
มันไม่เข้าในนี้
ตา กล้อง เยอะอะโหรู้สึกว่ามันสู้หนักหน่วงมากมันใหญ่จริงๆ
ถึงตากล้องจะดึงให้ปันแต่ตัวเนี้ยเป็นของปันนะคะเพราะว่าปันเห็นมันขึ้นหลายทีมากมันขึ้นแล้วขึ้นอีก ปันเฟี้ยงทุกวิถีทางแล้วมันไม่กินไงลองเหยื่อทุกอย่างแล้วอ่ะ ปันก็เลยเอาลองอันนี้ดูตัวทาก ตรงที่มันฮุบ
ตีทิ้งไว้เลย
แต่ว่า ใช่ตีทิ้งไว้แล้วปันก็ไปแล่แต่ <laughs> ทางไหนไม่รู้นู่นนะ สุดท้ายก็ไม่ได้ดึงเอง แต่ปันเป็นคนคิดไงว่าจะเฟี้ยงตรงนั้น
อ๋อโอเคโอเค
นี่มาดู
ดู ใหญ่จริง
มาดูค่ะ
เปรียบเทียบกันเลยอะ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกับไอ้ตัวเอ้ยไอ้จำนี้ดีอะ อ่ะเออใส่เข้าไปเออ
นี่อ้วนมากนะ
เนี่ยเปรียบเทียบกับตัวที่ได้ก่อนหน้านะครับดู
โอ้โห
ก่อนหน้าคือถือว่าไซส์กำลังสวยแล้วจะเจอตัวนี้ที
มันกลายเป็นรัศมีหมดเลยอะมันกินรัศมี
เบ่ง
โอ้
รัศมีใหญ่กว่าพวกเลย
โห
ใหญ่จัด แล้วจะอยู่ตื้ออีกไหมหรือว่าจะไปแต่ต่อ
ลอง เดี๋ยวก็ไปแลดใหม่แต่ว่าขอเฟี้ยงอยู่ตรงนี้เพราะเมื่อกี้ชวนกันย้ายแล้วนะคะมันไม่กินไงมันรอนานมากเลยวันเนี้ย
ปลานิลกินตัวทาก เนี่ย ปลานิลกินตัวทากนะครับผิดคิว จะได้นึกว่าปลาช่อน
โดนเขาหลอกอีกแล้ว
แค่มันยึกเห็นปะ
เออนั่นไง
ตึกตึก มันนั่นเห็นไหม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 
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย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 
เอาไหม
ใช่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 ลองไปล็อกสวนดิ โอ้ยอยู่ไหมน่ะ
อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่เหรอ
อยู่ ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
โอ้ โอ้ยทางไหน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 ดิ มาแล้วครับมาแล้วครับ มันไม่ตอดมันไม่ดึงแรงๆนะ เอ้ยยา
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก <laughs> เดี๋ยวนี้นะปลานี่มันฉลาดแล้วนะ
มันกินเบาๆจึ๊ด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 
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ก่อนนี้แต่กล้องเห็นแล้ว
ทำกับ ปันได้ลงคออุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่จริงตัวแค่นี้เอง
เฮ้ยมันใส่ใช้ได้
มาดูมาดู
เนี่ย
มาดู นี่ นานๆเข้าทีถือว่ายังเข้า
แต่มันแบบ จึ๊ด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 
มันไม่ต่อแล้วมันต่อแบบเบาเกินปันดูไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่ดึงคันกงนะครับดีที่แต่กล้องเห็นอ่ะปันบอกใช่เหรอโม้หรือเปล่า
ไม่โดนหลอกหรือเปล่า
ไม่หลอกนะใช้ได้อยู่ โอเคครับ คันไหนวะ ใช่แหละแต่ไม่รู้คันไหน คันไหนเอ่ย ไม่รู้ดึงไปก่อน
โดนเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้
เสียงนกร้องเปล่า
ไม่รู้ โน่ฟองขึ้นเลย
ดึงยังอะ โอ้ยช้าจังเร็วๆดิ นกร้องเปล่าโดนไหม
โดนแล้ว
โดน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คันนี้เอง
คันนี้ มาแล้ว
คันนี้เอง ที่ล็อกดัง
ระวังระวังไอ้นี่ มันจะเข้าต่อ
ไอ้มันติดนี่ โอ้
<laughs>
โห ดึงล็อกสดังตัวแค่นี้เหรอ
มันไม่ได้ยินเลย
นี่เสียงดังกึ้งแป๊บหนึ่ง
เอาไปตัวแค่นี้เอง
โหนึกว่าตัวใหญ่ดึงล็อกสดังเลย
เหรอมันก็เข้าใจว่านกมันร้องแบบว่ากริ๊ง
เฮ้ยข้างขวาขวา ขวาขวาขวาสุด
เฮ้ยเอ็งบอกเอ็งบอกเอ็งบอก
ไปป่ะ ปิดล็อกปิดล็อกปิดล็อก
วัดนะ
วัดเลยวัดเลยเออโดน
โดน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้ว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  สวิงสวิงสวิง อุ้ย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ ป๊าบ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  ไม่ต้องรอให้ลอกดังละ คือตอนนี้ต่างคนต่างจ้องนะครับ พอเห็นคันยึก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 
เดี๋ยวนี้มันฉลาดขึ้นนะ
วัดเลย
มันฉลาดขึ้นนะ มันกินไม่กลิ้งกลิ้งแล้วนะ
เริ่มระแวงใช่ไหม
ค่อยกินเลย มันระแวงไหม มันระแวงหรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่ทันได้ดึง
ใช่ อาจจะยังไม่ทันได้ดึง
วันนี้ตัวที่8
ใช่ปะ ตัวที่ 8 อะ
มีหลายรอบที่มันกินกลิ้ง แล้วมันปล่อย
รอบนี้ไม่รอแล้วกึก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 เอาเลย
ตาโตตั้งดูคันอย่างเดียวเลย
ทุกคนครับ มันมีตัวอะไรเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ กิ่งไม้ขยับเลย ตอนนี้ไปไหนเราไม่รู้ นั่นๆๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กิ่งไม้ขยับ นั่นๆเห็นไหม เห็นไหมขยับไหม แต่ว่าจะเป็นสัตว์ป่านะครับ ไม่น่าใช่นกอะ
คราวก่อนนะคะ ที่ปันมาปาเบ็ดตรงนี้ แต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วตากล้องลงไปในน้ำอะได้ยินสด
ได้ยินเสียง
<laughs> ได้ยินเสียงคุ้งข้างคุ้งข้างลงมา เพราะว่าเวลาหมูหรือสัตว์ป่าลงมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันเดิน
มันจะเหยียบไม้แห้ง
ใช่ แล้วไม้อะมันวูบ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 แบบนี้ แล้วเจอหมูป่า 4-5 ตัว กี่ตัวนะที่เธอเจอ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
3 ตัว แล้วก็ลูกมันเนี่ย 5-6 ตัว
ใช่ ลงมากินน้ำ ลงมาหากินข้างๆตลิ่งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลงมากินหอยเชอรี่หรือเปล่า ใช่หรอวะ มันกินไหม
ไม่แน่ใจ
ปันก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกปันได้นะ อันเนี้ยมันมากินน้ำแบบข้างๆเลย เราก็อยู่นิ่ง ปันถอยหลังจะไปหยิบกล้องมาถ่ายให้ดู แต่ว่ามันไม่ทันนะคะ พอมันเจอตากล้องเนี่ย มันก็ตื่น ต่างคนต่างตื่น มันอยู่ประมาณไม้แห้งตรงนี้กับตรงนี้แหละ เพราะว่าเราอยู่ในน้ำข้างๆตลิ่งเหมือนกันเพราะว่าเราปาเบ็ด
ไม่เกิน 5 เมตร ไม่เกิน 5 เมตร อยู่ใกล้ๆใกล้กันมาก
ใช่
พอมันเห็นมันก็กระโดดหนีเลยนะครับ
<laughs> แล้วเมื่อวานก่อนปันก็มาตกปลาเหมือนกัน ขากลับ เจอลูกหมู ลูกหมูป่ากระต้อยหนึ่ง กระต้อยหนึ่งน่ารักมากเลย แล้วมันก็โดดตุ้มตุ้มตุ้ม มันหนีปัน
หนีขึ้นป่าไปเลย
ใช่ ตัวแดงๆดำๆน่ารัก ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ปันก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว เมื่อกี้ปันได้ลองพูดคำว่าลอดถ้ำ หลังจากนั้นมา 3 ตัวหลุด 3 ตัวค่ะ ก็ตัวสุดท้ายเป็นตากล้องที่ทำหลุดนั่นเองนะคะ
โอเคหลุดก็หลุดไม่เถียง
<laughs> นี่วันนี้มาดูปลาที่ปันได้ค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ปะ
นับใหม่สิ
แปดตัวหนึ่งสองสาม
สี่
สี่
ห้า หกเจ็ดแปดโอ้ปลาช่อนแปดตัว ใหญ่สุดใครวัด
แต่ก็
เออ ดูซะด้วยคมเลยใหญ่จัด
ปันไม่อยู่นะคะ ปันก็ไปเดินตกปลาเนี่ยคันไม้ไผ่เนี่ยได้ปลานิลมาสี่ห้าตัววันนี้ปลานิลไม่เข้านะคะ เนี่ยมันก็จะกลับบ้านแล้วมืดแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไปกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ YouTube ช่องปลาเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน